สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 เดือน พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ ผมเฉินปากน้ำวันนี้ก็ได้ไปทำงานนะครับ เช่าพระมาชุดหนึ่งเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน อันนี้เป็นบล็อกเท้ากระดก นะครับ ดูง่ายดีนะฮะอันนี้วันนั้นก็จะเหลืองอมเขียว นะครับ ใครมีสภาพอย่างนี้นะครับ 2-3 แสน ผมยินดีรับเช่านะครับ นี่ดูง่ายดี นะครับ อันนี้เขาเรียกบล็อกเท้ากระดก นะครับ ดูที่ปลายเท้าล่างนะครับ จะกระดกอย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวไหล่ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นคู่อยู่คู่หนึ่ง นะครับ นี้ดูง่ายดีนะครับ อย่างนี้มีนะครับ ยินดีรับใช้เลย นะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ก็เช่ามาหลายแสนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ ปากน้ำรุ่น 3 พิมพ์ตื้น นะครับ องค์นี้เป็น รุ่น 3 พิมพ์ตื้นพิมพ์ 6 พิมพ์ที่ 6 นะครับ ดูง่ายดีนะครับ องค์นี้รุ่น 3 นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น ปากน้ำรุ่น 3 พิมพ์ 1 องค์นี้หน้าตาดีนะครับ หน้าตาดีมาก นะครับ หลัง จะแยกๆนิดนึงนะครับ พระเขาเคยใช้มา โดนเหงื่อก็เลยหลังจะลั่นๆนิดนึง แต่หน้าดีมากเลยองค์นี้ นะครับ หน้าตาดีมากนะครับ เท่มากองค์นี้พิมพ์ 1 รุ่น 3 พิมพ์ 1 นะครับ แล้วก็ได้ <coughs> สมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับ แต่พระองค์นี้ มีบิ่นข้างบน นะครับ และข้างหน้านี่มีการ เจ้าของเดิมน่าจะใช้พระจนสึกหน่อย แล้วก็เลยไปเซาะพิมพ์มาเพื่อจะเอาไว้บูชา นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่แต่ว่า หักนะครับ หักข้างบนแล้วก็มีเซาะพิมพ์ นะครับ อย่างนี้ใครต้องการเอาไปใช้ก็บอกนะครับ ศักดิ์ศรีบางขุนพรหมกู่เก่า แค่บิ่นนิดเดียวเองตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเซาะพิมพ์ข้างหน้ามานิดหน่อย นะครับ อย่างนี้ผมก็ตั้งราคาไว้ 250,000 บาทก็แล้วกันนะครับ เอาว่าแท้ดูง่ายนะครับ ถ้าอยากจะหาสมเด็จเอาไว้ใช้ติดตัวเนี่ย ราคาอย่างนี้นี่ สบายกระเป๋านะครับ เพราะถ้าสมบูรณ์องค์หนึ่งเป็นล้านนะครับ สวยๆองค์หนึ่งหลายๆล้าน นะครับ และอย่างองค์นี้ก็เป็นเขาเรียกพระกรุ นะครับ วัดสามปื้ม นะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อม มีหน้ามีตาด้วยนะครับ ส่วนมากกุวัดสามปื้มเนี่ยเราเจอเนี่ยส่วนมากจะชำรุด นะครับ เพราะเป็นเนื้อผงน้ำมันแล้วกรอบๆนิดนึง นะครับ อย่างองค์นี้ก็สวย นะครับ อันนี้เป็นวัดสามปื้มวันนี้หน้าตาดีมาก นะครับ เราก็ไปเช่าจากลังเก่ามานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีนะครับพระเครื่องดีๆอยู่ที่บ้านนะครับ ผมเฉินปากน้ำก็ยินดีรับใช้ นะครับ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ 065 นะครับ 727 19ไม่เอาใหม่ 065 727 0657271010 นะครับ ID Line เป็นเบอร์มือถือเลย หรือก็เบอร์หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ 0917271991 นะครับ แต่ตอนนี้สะดวกเบอร์ 0657271010 มากกว่านะครับ นี่อันนี้ก็ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ ก็จะมารีวิวใหม่ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ไม่ได้เอาผ้ามารีวิวเลย นะครับ เดี๋ยวมีผ้าดีๆ จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ผลงานของวันนี้เลยนะครับ ระหว่างเรารอดูพระอยู่แถวศาลายาก็เลย มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ แก้เหงา โอเคนะครับ มีพระเครื่องดีๆอยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินติดต่อผมได้เลยนะครับ เฉิน ปากน้ายินดีรับเช่าพระถึงบ้านทั่วไทย นะครับ เก็บไว้กลัวลูกหลานไม่รู้ค่า อยากนำเงินไปต่อยอดธุรกิจ หรือว่าอิ่มตัวกับการสะสมแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นเงิน คิดถึงร้านเฉิน ปากน้านะครับ ยินดีรับใช้ ซื้อง่ายไม่ลีลานะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ